ทุกคนวันนี้เรามาเล่น zipline ที่ละไมวิวพอยต์ตรงหินหัวใจนะทุกคน หลายๆ คนเวลามาเที่ยวสมุยก็อาจจะเช็คอินถ่ายรูปกับแค่หินหัวใจใช่ไหมทุกคน แต่ที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีหินหัวใจให้ถ่ายรูปแล้วยังมีคาเฟ่ชมวิวได้ 360 องศาเลยนะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะสามารถเล่น zipline ได้ด้วย ถ้าเราจำไม่ผิดตอนนั้นเราเล่นน่าจะ 1,000 บาทต่อคนนะทุกคน แล้วก็จะมีรถที่จะพาขึ้นกระเช้าขึ้นไปข้างบนประมาณ 200 บาท แต่ว่าถ้าใครอยากจะเดินก็สามารถเดินได้ ซึ่ง zipline ที่นี่เนี่ยมีความยาวถึง 440 เมตรเลยนะทุกคน ดูเหมือนไม่ไกลใช่ไหม แต่ไกลมากๆ โดยมันจะเป็นจุดๆ ทุกคน เหมือนเป็นช่วงหนึ่งยาวประมาณหนึ่ง แล้วก็เราไปต่อจุดหยุด stop point จุดหนึ่ง แล้วก็สไลด์ต่อไปอีกจุดต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งไอ้จุดที่มันใกล้ๆ จะถึงเนี่ย มันจะมีความเขย่าความสั่นที่แบบเยอะมาก แล้วคือพี่ staff ก็คือแบบขยันแกล้งทุกคน เขย่าสลิงอะแล้วมันก็จะโยกไปโยกมา ก็คือตื่นเต้นมาก สนุกมากใดๆ ก็คือวิวสวยมากด้วย เราแนะนำคนที่ชอบความตื่นเต้นมาลองกันนะ สนุกแค่ไหนฟังจากเสียงเราดูเลย